อาจารย์ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์โพสต์ตอนยังปากเก่งแกว่งปากด่าคนทั่วไปจิกกัดเสรีพิศุทธ์เรียกนางว่าหนูรีเหน็บเท้งว่าคนสึ่งตึงดูถูกพรรคส้มที่พรรคภูมิใจไทยออกจากรัฐบาลก่อนหน้านี้ด่าคนแอฟริกันว่าดำจมูกแหนบสมัยโน้นด่า ยู เอ็น ว่าไม่ใช่พ่อพอจะเล่นบทคลั่งชาติถึงขนาดส่ง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เข้าไปรับคนไทยในพนมเปญตอนสถานทูตถูกเผาพอจ่ายหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนเวลาที่กำหนดถึงขนาดเอาธงชาติไทยมาโบกสะบัดตะโกนว่าเราได้เอกราชทางเศรษฐกิจคืนมาแล้วชิบหายนี่คือผู้นำในฝันปากกล้าแถมยังรักชาติวันนี้ผู้นำคนนั้นหายหัวไปไหนแล้วทำไมไปหลบอยู่ในกระดองทั้งที่อีฮุนเซนมันทั้งจิกหัวด่ามันเอาความลับมึงมาขายมันรังแกลูกสาวมึงแถมมันจะรุกล้ำอธิปไตยของมาตุภูมิมึงทำไมทักษิณเงียบกริบทำไมไม่ตอบโต้ทำไมไม่ปากแจ๋วเมื่อไหร่จะออกมาโบกธงชาติไทยอีกครั้งและช่วยปลดแอกสยามจากประเทศฮุนเซนออกมาสิคะออกมา
สวัสดีครับพี่น้องผู้รักชาติรักแผ่นดินที่เคารพรักทุกท่านครับ เราก็ขับไล่รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง มาพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าก็ นอกจากจะโง่แล้วก็ยังหน้าด้านอีกนะครับไม่ยอมไป นะ ไม่ยอมไปแถมโยนเศษกระดูก ที่พรรคภูมิใจไทยออกไปอ่ะนะแปดตำแหน่งไปให้พรรคร่วมอีกไอ้พวกนั้นมันก็เหมือนหมานั่งรอชำข้าวอยู่นะเขาโยนเศษกระดูกมาให้กูก็ไม่ไปไหนแล้วนะครับรอร่วมรัฐบาลอยู่เนี่ยนะครับ อ่า เมื่อขับไล่ยังไม่ไปก็ไม่เป็นไร นะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องวินิจฉัยแล้วนะครับ นะยังไงก็รับเรื่องแน่แล้วก็ต้องสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แน่แล้วก็จะต้อง มีมีคำพิพากษาเร็วเพราะอะไร เพราะมันเป็นคลิปเสียงรับสารภาพมันชัดเจนไม่ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานอะไรมากนะผมเป็นตำรวจผ่านงานพวกนี้มารู้ดีมองแค่นี้ นะวินิจฉัยง่ายตัดสินง่ายนะครับนอกจากนี้ก็มีคดีอื่นๆอีกมากมายนะครับยังไงติดคุกหัวโตแน่นะครับตอนนี้ก็ต้องเตรียมหลบหนีอยู่นะ ถึงไม่ไปก็ต้องเตรียมหลบหนีอยู่ เอาล่ะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ปัญหาตรงนี้ก็ทิ้งไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเป็นไง เดือนกรกฎาเนี่ยศาลฎีกาก็จะวินิจฉัย นะน่าจะเสร็จ และอาจจะมีคำพิพากษาเดือนสิงหา คุณทักษิณคุณจะไปไหนใช่ไหมเดือนกรกฎา จะมีการสืบพยานคดีที่คุณตกเป็นจำเลย มาตราหนึ่งร้อยสิบสองท่านคงเข้าใจนะครับ แล้วมันจะไปรอดอะไรนะครับไม่รอดทั้งพ่อทั้งลูกอะนะครับ นะเพราะฉะนั้นการที่ ฮุนเซนผมไม่เคยเรียกมันสมเด็จเลยนะ นะมันปล้นชาติปล้นแผ่นดินมาที่ฮุนเซนมาแฉ นะว่าวันนี้ นะครับจะแฉเรื่องทักษิณทั้งหมด ผมก็รอฟังอยู่แต่มันยังไม่เห็นพูดนะ แต่สิ่งที่มันพูดล่วงหน้าอะไรต่างๆรู้นี่นะ มันตรงกับผมหมดนะ ฮุนเซนคบกับทักษิณมาสามสิบปี ผมรู้จักทักษิณมาห้าสิบปีก่อนฮุนเซนด้วยซ้ำไป ตั้งแต่เป็นนักเรียนร้อยตำรวจนะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ผมอยู่ปีสี่ทักษิณอยู่ปีสองผมปกครองทักษิณโดยตรงนะครับ รู้เส้นเห็นชาติแล้วเรา ไงเป็นพี่ ก็ดูแลช่วยเหลือน้องตลอดนะขออะไรก็ให้ แต่มันหักหลังผมตลอดไม่เคยให้ผมเลย นะมันถึงได้มีวันนี้ไง จะมางั้น กูคบกับมึงมาห้าสิบปีแล้ว นะมึงเอาเปรียบกูตลอดทั้งที่โอ้โหมีเงิน หลายหลายเป็นแสนแสนล้านน่ะนะครับยังไปฝากไว้ที่เขมรอีกแต่เอาเปรียบเสรีตลอดเพราะฉะนั้นมึงก็เอาชั้นสิบสี่ไปก็แล้วกันนะครับ ก็ไม่รอดนะฮะไม่รอดนะ เพราะฉะนั้นฮุนเซน นะวันนี้ที่พูดนะผมเชื่อนะ ผมเชื่อหลายประเด็นด้วยกัน นะไม่ว่าจะเป็นมาตราเรื่องหมิ่นพระมหากษัตริย์มันพูดใช่ไหม อ้าวเห็นไหมทักษิณก็โดนดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ตรงกันไหมตรงนะฮะแต่เขาจะเก็บความลับยังไงอัดเทปไว้มีพยานหลักฐานยังไงไม่รู้ผมก็รอฟังอยู่นะแต่สิ่งที่มันพูดเชื่อนะครับแล้วก็ที่ทักษิณไปลงทุนในขมุงเขมรเอาเงินทองไปฝากไว้อะไรต่างๆมากมายนะเชื่อไหมเชื่อนะครับ นะเพราะคนคนนี้ไม่มีนะครับที่จะให้คนอื่นมีแต่จะเอานะฮะมีแต่เอาคนอื่นทั้งนั้นแล้วก็หลอกหักหลังคนอื่นมาโดยตลอด อ่าเพราะฉะนั้นคุณเซน เมื่อคุณพูดแล้ว นะช่วยแฉคลิปนี้ไปเร็วๆนะนะเมื่อคุณพูดแล้ว นะ ช่วยแฉความจริงพร้อมพยานหลักฐานมาให้ชัดเจน นะครับผมไม่กลัวหรอกประเทศไทยเสียหายประเทศไทยไม่ได้ทำอะไรผิดพี่น้องประชาชนไม่ได้ทำอะไรผิดไม่เสียหายมีแต่คนเสียหายก็จะคือตระกูลชินวัตรเท่านั้นนะ นะเพราะเราก็ต้องการให้มันเสียหายอยู่แล้วใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นแฉมาหมดนะ ไอ้เรื่องที่ คุณไปทำเอาหมอผีเขมรมา เสกมนต์เป่านะทำร้ายผมอะไรต่างๆนะกูไม่ยกโทษให้มึงนะครับ หรือเรื่องที่ผมไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับฮุนเซน นะที่มีคลิปเสียง นะส่งคนเข้ามาฆ่าคนเขมรในประเทศไทยอะไรต่างๆนะ นะอ่า เดี๋ยวจะต้องสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็ออกหมายจับฮุนเซนอยู่แล้วนะ เอาล่ะแฉมาให้หมดนะ จะดูที่จะอภัยยังไงให้ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบแฉมานะครับ ส่วนเรื่อง ปัญหาไทยชายแดน กับเขมรนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณกองทัพบกกองทัพเรือนะครับแต่เรียนพี่น้องประชาชนไม่ใช่มีแค่กองทัพบกกองทัพเรือนะ กองทัพอากาศก็เตรียมตัวอย่างเต็มที่นะครับ ใช่ไหมฮะ เพื่อจะดูแลปกป้องอธิปไตยของชาติไทย หรือแม้นั้น อีกส่วนหนึ่งตำรวจตระเวนชายแดนนะท่านรู้ไหม ตำรวจตระเวนชายแดนก็มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับไม่ใช่มีเฉพาะทหารเท่านั้นนี่ลืมไม่เคยพูดถึงตำรวจเลยใช่ไหมฮะ ผมอยู่ชายแดนมาโดยตลอดสู้รบปราบปรามนะอริราชศัตรูผู้ก่อการร้ายเลยนำมาทั้งชีวิตนะในการนี้ก็เหมือนกันทหารก็ก็ต้องอ่าเอาตำรวจตระเวนชายแดนไปด้วยนะครับนะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าจะเอาทหารกับทหารนะ มาเผชิญหน้ากันเนี่ยบางทีมันก็ กลายจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้ถ้ายังยังไม่ต้องการให้เป็นเรื่องศึกสงครามระหว่างประเทศก็เอาตำรวจไปได้ก็ตำรวจมีหน้าที่รักษาความสงบภายในประเทศใช่ไหมริมชายดงชายแดนต่างๆทั้งหลายนะหกเจ็ดจังหวัดนะหรือมาทางลงลาวนี่พม่งพม่าอะไรตำรวจตระเวนชายแดนก็มีหน้าที่ร่วมกับทหารในการปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นนะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับอีกส่วนหนึ่ง นะที่ผมเคย มีเขาเรียกอะไร ส่งข้อความไปตอนที่เขมรมันเข้ามาลุกไทยเราบอกไม่ต้องคุยกับเขมร ยึดพนมเปญเท่านั้น นะใช่ไหมนี่คือผมนะไหมผมไม่จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กมาเจรจามึงถอยไปขยับไปอะไรอย่างเงี้ยหรอกนะครับนะมึงเด็กเกเรผมประเมินผมเป็นตำรวจก็จริงนะแต่ผมประเมินกำลังรบแล้วมันไม่มีทางจะมาสู้ทหารไทยหรอกนะครับ เขมรมันโจรมันไม่มีงบประมาณ ไม่มีงบประมาณของประเทศนะ อ่าพอสมเด็จฮุนเซนแหมติดปากพูดไปไอ้ฮุนเซนนะ มันรั่วไปหมด นะครับเพราะยังไม่มีงบประมาณของประเทศจะไปซื้ออาวุธอะไรมาสู้กับทหารไทยไม่มี นอกจากมันจะเอาเงินของมันนะนะออกมาใช้แล้วมันจะออกมาใช้ไหม ก็เหมือนทักษิณสูบเงินไปเยอะแยะนะครับจนไว้หลายประเทศเลย นะมันก็ไม่เอามาใช้หรอกจะมาแจกพี่น้องประชาชน ยังเอาเงินภาษีพี่น้องประชาชนมาแจกอีกแล้วทำผิดกฎหมายนะคุณสมชายไปร้องแล้วนะครับมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เดี๋ยวหมดสภานะครับเพราะทำผิดกฎหมายนะครับหมดสภาแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยฮุนเซนมันไม่เอาเห็นไหมที่เมื่อวานมีคลิปบอกตอนนี้ฮุนเซนแต่งชุดเขียวมาลายพรางออกมาบัญชาการรบใหญ่นะมีตำแหน่งประธานองคมนตรีนะประธานสภามีตำแหน่งนู่นตำแหน่งนี้และที่สำคัญมีตำแหน่งใหม่คือตำแหน่งผู้บัญชาการส่งกำลังบำรุงอะไรต่าง จริงๆแล้วเนี่ยแหละ คือว่าปกตินะ ส่วนราชการไม่ว่าทหารตำรวจหรือแม้กระทั่งพลเรือนก็จะต้องมีหน่วยงานดูแลนี้อยู่ ทหารก็มีตำรวจก็มี ผู้บัญชาการส่งกำลังบำรุงก็คอยดูแลเรื่องการสนับสนุนนะกำลังพลอะไรต่างๆฮุนเซนมันไม่มีนี่ นะประเทศมันไม่มีเงินเพราะฉะนั้นเกิดศึกสงครามเมื่อไหร่ กูต้องเอาชนะให้ได้เพราะฉะนั้น ต้องยอมควักเลยเงินแหละ ยอมยักเงินควักทองมาแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นกูก็มีตำแหน่งเลยเป็นผู้บัญชาการส่งกำลังบำรุง ความจริงตำแหน่งนี้มันไม่ได้ใหญ่นะ มันจะต้องจ่ายเงินนะ เงินของมันมันจะไม่ให้ใครจ่ายมันก็จ่ายเองมันก็เลยตั้งตัวเองเป็นผู้บัญชาการส่งกำลังบำรุงเลยนั่นนะเอาละนะครับเดี๋ยวจะแบ่งเวลาอื่นคุณ เรื่องนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องห่วง มันสู้เราไม่ได้หรอกนะขอให้ไว้วางใจได้นะครับขอบคุณครับ